สวัสดีครับผม ครับ พบพ้อยามค่ำยามแลงครับ มื้อนี้เฮาก็ได้ผัดผักคะน้า ผัดผักคะน้าแนวใดว่าซั่น ผัดผักคะน้า คือบ่มีผักคะน้าจักต้น คะน้าสามต้นบ่จัก มีแต่หมูอ้อยต้อย ตาย ตาย ผิดสูตร ให้หลายโพด หมูก็ได้ อยากได้ผักคะน้า บักพริกก็ใส่หลายซะเหลือเกิน แต่ว่าแซ่บครับ มาครับ กินข้าวแลงนำกัน ผัดผักคะน้าสามต้น มันก็สิมีคะน้าอยู่สามต้นนี่แหละ สามยอดนี่แหละ มาครับ กินข้าวแลงนำกัน แซ่บคือเก่า